มาเบิ่ง
ไปหอดใจเฮ้ย
ไปหอบชีพแล้วเฮ้ย
ว้าบ่ได้ซับ
เออ มึงไปเอาอยู่ไซโดน
มันคือบ่ได้อีบอบ
ฮะ
พ่อแกงอยู่ไรทำนี่
บ่ได้จังไรผู้จะเช้าทำไรเฮ้ยผู้
อืมที่ขันปอกให้แน่นี่
ว้ายแกงเบิดเปลือก
อืมแกงเลือดเปลือกเลย
แกงมัดเปลือกบ่เนี่ย
ลองเบิ่งแกงเลือดเปลือกดู
เออ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อืม
กูว่าซื้อใส่น้องนั่งดิน
สวนมันมีอีใจเลย
มาดังลิน
ป้าดมึงไปเอาจังไดนี่
กูหมุนก็
มึงมาเป็นคนหมุน
เออกูก็บักสุก
โอ้ยสบายดีเด้อจ้ะ
มาพี่ลูกมาพี่
นภาสบายดีจิลูก
ทำไมดีเด้อดุกเด้อ
สบายดีสบายดี
ดีบัดฮอดกล้องจังสบายเอาสบายดีดุ
เสือเสือเอฟซีโอประมาณ
เออ
สบายดีแป
นี่ประมาณใส่ตัวนี้ก็คือเนาะเสือตัว
๊ด
บ่
อืม
เอฟซีหายบ่นี่
อ้าวตัวเลือกเมื่อนั้นแต่ว่า
อืม
น่ะ
ปอกบ๊อบปอกปอกแกง
งามบ่
งามคือเลย
ไปไปเอาแนวมาปอก
เอามันคือปอกกลางแล้วของสบายเลยพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีนะชายปาน
สบายดีแน่นกสบายดีแน่
อืม
เออดีบ้างดู
มา
อ่ะเออเอา
เอ
เนี่ยแต่
้ย
สบายด
ห้องกินพอได้ก่อน
ี
จังหนักอื้อ
เบิ้ง
โอ้เนาะกับซ้ำนี่ก็พ่อแกงแล้ว
เออนะ
แกงอะไรสำ
แซ่บนะ
แกงใช้ผักขาหลายๆ
เอาพักกระแยงอ่อนกับมิ
สื่อผักขา
มึงไปแถวใดวะ
ว้าผักขาเสีย
คือไปสะ
นี่จะ
บุญอาเซียมไปบ่นี่
ไป
เป็นคนนั่งดิน
บัง
มีภาษาอันเดียวก็เหง มันซูมอยู่แต่บ้านเหง
ไม่เดี๋ยวยังบ่มี
บาดชุดหนามันก็ตั้งเป็นตูดเป็นตูดนะฮะ
มืออีกทิศหนึงช่องทิศนะฮะ
มันขึ้นไปเอาน่าหรอ
อืม
สิหน้าไว้สวด
อ้าซ้ำพี่ซ้ำพี่
อืมนะ
อย่างน้อยก็สี่หามือ
อืมยังมากระทิศนึงผมเลยไปเอา
อ้าว
อืมนางกันบ่งไว้อย่างนั้นหรอ
เออนะ เอาพี่เอาไปติ
ลุกจ้ะมันเจ้อ๋อปลาเผียว
ไปเฮือนดองเขา
ไปดองมาปอก ไปปานกันไปวันนี้
ปาน
เอาสิปอกแกงกินเพชรทัดอยู่บ่เด้
ปาน จะสิไปซอยแล้วจะไปวุ่นดู
ฮะ
ไปมัน
ฮะสิไปซอยแล้วจะไปวุ่น
ไปกับแม่มัน แม่มันเฮ็ดไปอักจ้ะ
ฮะ
เอาเอาเมย์ไปน้ำบ่
อืม
โอ้สายปานสิไปดอง
แต่ปานจะไปป่วน
มาเบิ่งไม่ได้วันได้หลาย
ไอเติบ
ไปเอาซากมาดักไปพี่จะปอก
ไปไหว้แน่นอน
ไปเอาซาไปนิ้วสบายดีกันดู
ยิบเอาซ่านไปหลัง
เอาสบายดีไหมลูก
ไปเอาได้ด่ะ
สบายดีพี่น้องก่อน
เออ เอาสบายดีพี่น้องก่อน
ถ้าจะบอก
พี่
ไพ่เสียจังสิเฮ็ดดีมากๆเฮ็ดจังสิ
อืมนะ
เออนะ
เออสบายดี
เออ
พี่พี่น้อง
เบ้าทองทองแน
เออนะเป็นเคอเนาะ
่
ไพ่สิเฮ็ดจังสะ
หักขอหักนี่เอง
อืม
เมื่อสุกกูสิเทศได้ดิ
เอาเอาซาบเด้อนิ้วเด้อ
ซ้ำตัวมีน้ำของน้ำดินเด้อลูกเด้อ
แม่กินข้าวกันยังคะแม่
เขาก็อุป
ผู้เดี๋ยวเก็บเงินอีกแล้วฮะ
เออเด็กออกอีหยังขึ้นเนี่ยค่ะ
ขอยได้เก็บเงินได้ซื้อเลข
เด็กออกอันนั้น
เอาซื้อเบิร์ดหกโต
คอยได้เก็บเงิน
เก้าหนึ่งหาสองเก้าหนึ่งสอง
เจ็ดโตเด้อสู
เด็ก
มันเด็กมาอะ
อันนี้คอยสิซื้อ
เด็ก
มัน
ราคาสิมเด้อ
เด็กกระปูตัวนี้
มันออกเด็กมาอะ
เด็กกระปู
ตัวนี้หาซ้ำหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับกุ้ง
เออปลูกเนาะ
ตู้สูชื่ออะไรใส่นี่
หน่อไม้มันปลา
กูจะเอาเงินตัวนี้ซื้อนะอีโด
ซื้อ
สิกดแต่ก็ซื้อเด้อเนาะ
อืมเอาเงินตัวนี้ซื้อเลยรถนะ
พันหนึ่ง
มาโดด
อันเดเบิร์ดหกโต
อื เป็นเศรษฐีหนาใหม่ค่ะเตรียมเอิญขอโดดด้วยพี่น้อง
โอ้
เสียซุกเสียซุก
หาแถวได้นี่
มีแต่พี่ประสาบนเดียว
คือบ่หาหมองใหม่นี่
มองไม่เขาเอาเดี๋ยวข่อยร้องขามไปผักนะที่เขาไปกับพวกไอ้น้อยค่ะเขาเอาเขาหาแต่ผักนะเพราะว่าสงสัยเขาบ่จักเนาะ
บ่
เอาละอ่ะ
เพราะว่าข่อยเขาไปข่อยเขาไปมั่วสวดซื่อๆในบ่คิดว่ามันสิไหมฮอดใน
บ่
เออมันไหมฮอดในพู
มันก็เจอเนาะหมองเขาบ่เอาเนาะ
อืม
ปัญญาพ้นหุ้ยน้ำมุ้ยบอนหาได้เขาจูบปะได้
อ้ว
อืม
กอใหญ่ๆกอใหญ่ๆที่เขาเคยได้มันอันน่ะบ่ได้
เขาจูบปะได้
เขาจุดไว้แหละ
แหน่ตัวไปกับแม่
มันใหม่เขาบ่ได้จูด
อ่ะแต่จังบามา
มันเกิดไผไผป่า
ได้เดี๋ยวกินเจียว
ไผป่าบ่บักทุกมันอยากเขา
ไปแต่แม่ไปหาเกียมเครื่อง
เอาม่วงให้มันแน่ค่ะ
มามัมหามา
มาเขามากินอยู่เห็นปะ
ถูกก่อนลูกถูกก่อน
ปีเมียนแล้วปะเขา
ถูกก่อนหัวดัง
เลิก
โจมากินที่สุกตะหมักแตง
ๆหัวดังๆ
ตำบักแตงกับปีกอันนั้นในรังตุนน่ะ
เฮ็ดหนาหนาหนาทีดาโอ้ยเฮ็ดหนาทีดา
เอากินมาตู้มากินปะ
เอามากินอยู่พี่ตี้
อันอูปะทู
พันบักแตงหัว
อ้นสบายดีแต่บ่
เอ้ยสบายดีนะลูก
เปื่อยเอ้ยเปื่อย
สบายดีแน่อ้นสบายดีแน
สบายดีก่อน
่
โอ้ยหน่อไม้อ่อนเด้อถือคนบ้านเนี่ย
สบายดีแน่ทูแน่ทูแน่
สวัสดีก็
อ้น
แต่อย่างใหญ่
สวัสดี
ทู
ได้ฮะสูเอ้ย
เห็นเงินผู้
สะอูไปหาแล้วก็ไม่จะได้เนี่ยนี่ได้
มา
แต่บ้านเขามันอันนี้
อ๋อช่วยๆมาสบายดีก่อน
ย่ำได้เขาก็หาได้ นอมันก็ได้ เขามีแต่น้องดูคุดเอาคุดเอาเงี้ยเอาเงี้ยเอา
อ้า สบายดี
อืมโอ้ยแต่มัน
บายบาย ปีร้านนั้นมันความอันนะฮะ
อืม
เอาดินมาเนาะ
อ่ะ
อืม
อืม
มาอยู่มาเนี่ยกินสมจะเด็กค่ะ
มาเด้อพี่น้องอดรอไว้มันจะอดรอไว้ก็คือก็คือก็ขึ้นอยู่แล้ว
ไป กินข้าวก็ยังสูง
เขาก็เขาว่าซามาสี่อัน
โอ้คืออาหารดีแท้
ปลาอา หารพวกนี้แห้งหลาย
อาหารดี
อาหารดีจักกะหรอของหมักเขาได้นี่ปลาสู้
ปิ่งไก่ตายห่า
ปิ้งไก่โมโนเป็นตายห่างเผาไปแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำกัน ตัวนี้ปลาทูมันจากเพื่อนวาสุตัวนี้
พระเขาพระนามกับบ่เอาเอ
ปิ้ง้ไก่ใต้ห้ามันจากเพื่อนปีใหม่
ย
กันบ่ตายก็บ่ได้กินเนาะ
อืม มา
ไก่ดีได้กับบ่ตายก็บ่ได้กินมีไผขาเลย
แน่เอาแน่เลยบ่ตายก็บ่ได้กิน
อืมปลาหมึกแกงหวาน
กูได้ตำ
ไปเป็นนัวลายบ่จาก
ใส่น้ำตาลกูเนี่ยกูบ่ใส่เป็นเนื้อกูใส่น้ำตาล
อืม
อืมจอมันสิแซ่บบ่
ถ้ากินเป็นว่าเหรอวะ
มาสิเศร้าเราจะได้จากเป็นนัวมาใส่น้ำตาล
อีสังนี่
ถึงขึ้นได้วะ
เปลืองพี่ดึกเนอะจ้ะ
ว่าต้องกินยังสันเนี่ย
มันเปลือง เปลืองพี่เลยเป็นนัวคือกระป๊อกอยู่บาง
เป็นนัวเปลื องเปลือง
กลุ่มอยู่สองปีเอฟซีผากมาแน่นะพี่นะแม่ยอผากมาแน่เห็นบอกเป็นนัวเอามีใส่อิ่มขึ้นนี่ค่ะ
นะ พี่บ๊อบแล้วมันกินได้
รีบ๊อบยัง
ใส่ได้ใส่ดี
หันกูกินได้ผู้เดียวหันบ่เบิดจอก
แม่เออบอกเราเห็นใครใครกองกันไปไม่แต่เป็นเป็นงัวผู้เที่ยว
แม่กูสิได้สู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
ใส่น้ำตาลเอาเนาะ
อีน้อยซื้อมาเป็นกระทะเบิดย่างสามอันค่ะนะ
คอยแม่สิได้
ไปซื้ออยู่ห้างเมื่อคืนนี้
แม่สิได้
กินเฮ้ยบ่ได้ดม
แม่ก็สิได้สู่เฮ็ดกินมีแต่ก้อยสุม
เออไปซื้อมาเป็นอีหยังเป็นอีหยังเขาเออ
เป็นแพ็คเป็นโด
เป็นโด
พวกเจ้า
เป็นเป็นกะอีหยังเขา
น้องนิว
ก็กินปิ้งไก่พวกเจ้าแล้วเนี่ย
อืม
กินด้วย
แต่ว่าแสบเข้ม
โลหนึ่งโลทงบักใหญ่โลสิบถงสิบปลายทง
กูยังกินข้าวบ่อิ่มเธอได้บางอย่างนี่อีบ๊อบเอ็มกูมาเบิ่งมาใหม่ตอนกิน
ปีท่านได้กินข้าวอิ่มเขากินก่อนกินก่อน
มาปีมามามา
สองแสน
ตั้งไว้อีบ๊อบ
ไปที่ไหน
เอาซื้อไปแล้ว
ตั้งกล้องไว้
เอาอ่อนไปนะ
เออสองแสนปลายหันแต่เบิ่งเนี่ยที่บ่ได้พอสองเดือน
อืม
สอบหนึ่งคือว่าซื้อเป็นสอบ
โมเมนต์ไม่จะซื้อเอฟซีกับผากอยู่เนาะป้ามันยังเบิดนะ
อืม เอาแล้วผากเธอเดียวแต่พูนแต่เฮิงแต่เดือน
ห้ามกินหลายหลายแบ่งนัวหาลด
เดือน
อ่ะขอ
ลงแน่
กินได้
มาไกล
โอนเอฟซีแล้วผาก
เกิน อันนี้แม่ยอดกับผากเทียระโดเทียระซองโด
อืม
อืม
เอฟซีกับผาก
เฮ็ดทอนก็ได้ได้นี่
เห็ดคนนะ
เฮ็ดทอนก็เออเฮ็ด
ๆอ่ะกินเฮ็ดเดี๋ยวจังหวะนี้เอาเอากินเฮ็ดเดี๋ยวเนาะจังหวะนี้อืมแซ่บเฮ็ดจากธรรมชาติ
เดี๋ยวจะซื้ออยู่มาใหม่เนี่ยแข็งแรง
เอ็ม
ได้
บักเอ็มขึ้นเตียง
เฮ็ดจากธรรมชาติ
ว่าสิกำลังว่าสิว่าใครได้ใครได้สื่อมากูว่าสิเจ้าเอามาประเดกผ้าห่ม
บ่
อันนี้นะสุกคำว่าค่าคำว่าแรกผ้าห่มต่อไปมันสิรับใบเบิด
เออแม่นอยู่
บ่แม่นบอกความจริงนะนี่
เบ้าความจริงหันแหละมันโพด
ไม่ใช่อย่างมันกินเบิด
มันกินเบิดท้องนิ้วมันอุยปุย
อีดี อันนั้นขี่ออกมามีแต่จีอาหารหันบักเอ็ม
บ่
เบิ่งเนี่ยตีขี่ก็ขี่ใส่หนทางหัน
กินเบิด ปึ้มปึ้มหมักนิ้วหันเต็มเออปึ้มหมักนิ้วหันมุนท้องหมักนิ้วมุนเด้ของของนางอดหันกระมุน
กูว่าเขาบ่ได้เกลือมันบ่
เรื่องขอสิเกลือมันเกลืออยู่
เกลืออยู่มาหามาตัวยังบ่ดี
เกลือเท่าเพ่นแดะเอามัน
เขาเออมันยัง
ผูกมันที่โดยามแรง
ไปเด้อบ๊อบอย่าสิห่วงมันเด้อเอามันหนีโดด
บ่ เฮาผูกมันยามแรง
รอ
กูมันไปเอ้า
อืม
กว่าความสูงเนียงมา มึงมีความอีตนมันไหนเด้อบ่เกลือขาวจ้า
ไป
เถื่อ
ปีจังจังแบบว่ากูบ่เกลือขาอุ
บ่รอมึงหันไปหันไปหนีตลอด มึงบ่เคยดูแลมา
จนมันกินจีอ่ะ
มันกินเบิ
เกี้ยกะกิน
ขี่ออกมามีแต่จีอ่ะ
ร์ดอิ่มอยู่มันก็กิน
มีแต่อันนั้น
แล้วก็บ่จักควม
ยามแรงตัดปัญหาโดยการผูกมันไว้มันบ่เห็นมันเห็นคนน่ะมันมันบ่เห็นคนน่ะมันซ้ำสิเฮ็ดหั้นนะ
รู้รู้แต่ปัญหาผูกไว้
อ้าผูกไม้อีโดได้ไม้อีโดมันโค
รู้อันแท้ๆ
ขนาดมันหุมัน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 อย่างนี้มันกัดท้องของนิ้วมึงยังบ่ดุมาเบิ่ง
อืม
กัดอยู่กวาดกวาดมันก็ยังบ่ดุมาเบิ่ง
ไอเอ็มอะ
นี่ลูกเฮ้ยลูกมัน
ไอต้นบักเอ็มหาบ่บ่
มันก็ได้ลูกเนาะ
มันบ่ได้คูนมันขวงเบื้องหน้ามันหันติแต่เอามาทำอิฐกูบ่มักแต่เอามาทำอิฐ
เออ
ตอนนั้นว่าพี่หาป้ามันหยานบ่ขอเอามันขี่รถนับ
เอ็มอะ
มันก็เลิกตะหมุตะมิ
เอาสู้เอาเอาเอา
เดี๋ยวไม่น่าชัว
เบื้องหน้าหน้ามันหนาโจรหนาบ่ดี
โจรนะโจรคนหนึ่ง
ม้ากันโซปากลำหันดี
สมศักดิ์สมศักดิ์
อ๋อมันบ่เกี่ยวกันดอกแม่ปากดำปากขาว
บ่ มันคูนตัวคูนมันก็คูนตัวบ่คูนมันก็บ่คูนเห็นบ่หมา
เป็นน้ำเฮาเลี้ยงจ้ะ
นั่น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 
นาสิไปได้กินได้
เบิ้งบักกี้
นั่นนั่นมึงด่านี่มาคบกันกันนั่นนั่นบักเอ็มอีกแล้วเกือบมึงด่า
เบิ้งบักกี้เบิ้ง
เราไปได้กินนะเก้อย่าสิไปได้กินดิลูกตัวบุกโซมันไข่ดิ
บักกี้หันบ่มีผู้ใดได้กิน มันกินผู้เดียว
มันเป็นผู้เฒ่าแล้วแต่อยากเลย
เผาขึ้นมาได้เก่งเลยแท้
มันขุม
ปานปานอย่าไปไกลมา
กูกำลังมาสิว่าไพ่ได้เลย
หืม
มาหาเด็กกันเนาะเตียง
เอากับเบิ่งเหตุเบิ่งผลเห็นละค่ะจ้ะ
มันจะมาทำตาสงสาร
ตนอยู่ดอกเขาสิบ่อีตน
เกลือเดี๋ยวเนาะพอมีน้องเอ้ยโอ้เกลือแหละ
เกลือได้ละนะบอม
มันหนัก มันหนักมากอ่ะ
อันนี้มันเกินคนเขามาโมงเป็นปุกใช่
มันเคย อ้าวไปเนี่ยเอาเอายินดีลูกกูเพียเกะ
เฮ้ใช่มันอีหยัง
คันเด็กหน่อยให้ขากไปอีต้นนึงเขาไร
เลี้ยงโตะแห้งค่ะแต่อีตนจนเขาบ่หาเนี่ย
เด็กหน่อยเข้ามาซื้อของ
ได้หน่อยเขาว่าสื่อของทางนี้เนาะเขาย่างเขาบกะเขาสิไปทางไหนเด้เขาก็ย่างมาเด้อเฮาเขาก็ย่าง
หุ่มใส่เบิดสี่เพิ่นค่ะ
ง่ายนะ หมาหมูเฮ้ย
มาโมง
เราเชิญมาหมูใช่ไหมปานให้ยังปานบ่คิวอ่ะ
อ้าวเป็นยังเจ็บแขวเบิดโค้งปากแล้วไปสุกูของเพิ่นบ่ได้
มีบ่ได้กับแค่แน่ อันนี้ได้อยู่เพื่อนเดียวกันต้องวนเพื่อนเดียวเบิดนี่เบิ่งเด้ โอ้ยคนเกาะโอ้ยปืน
เอ็มก็จะอาจจะไปแต่ได้ลูก
เอาไปโพดเอาไปโพดอยุป่ง
ยากอะไรโด
เออเพิ่งจะข้าวตะกี้
คือไม่เอาตะเกียนเนาะ
เอาไปโพดอยุป่ง
อันเบียดมาอันนี้
สาดควงนะคนเฮาเนาะเอาไม่เอาไปถิ่มอยุป่งนะ
อันนี้เบียดมากสิถามเอา
<laughs> มันจะเป็นตายร้ายดีจังไง
อืมบ่ตายดอก
เป็นแมวป่า
โหมันจะไปอยู่ใส่เลยเออ
เศร้าเด้อเนาะ
อืม
ตายบ่ได้ซ้ำโอ้ปวดข้อแขนน่ะเด้อมาแต่สุกเลยป้ากูเป็นหยังเนี่ย
นี่ตายแล้วปะจ๊ะ
ปอกปอกไว้ไว้สุก
บ๊อบบี้สิตายแล้วปะจ๊ะพี่น้องเอ้ย
กูสิมาแกงอยู่เนี่ย
แข่งอยู่ดีเนาะ
อืมแล้วแล้วก็กินโลด
แข่งอยู่ปุ๊บเป็นยังอยู่น้องกลางน้องปุ๊บ
อืมกลางเนาะไปแกงอยู่กอมันโลดแหละ
เออ
เออค่ะเฮาถือไปนับน้องสาวนะไปแกงอยู่กอมัน
เนาะ
อืมหมองอันนั้นฮะหมองป้าอะฮะแกะนิดนึงมันเจ้าพัดมึงว่าชูเขาขาย
โอ้ได้รับสาวพันธุ์พุทธนี่
โอ้ยเศร้า
ก็ขายเป็นเปลือกเป็นเปลือก
เขาบ่ได้ขายเป็นเปลือก
ก็จะขายแพงหน่อไม้ยามนี่มันหายาก
กูว่าได้อยู่หรอก
กะบ่ว่าก็บ่ปานใดนะเดี๋ยวนี้มันมีหน่อไม้เลี้ยงน้องเลยเดะมันก็รสชาติมันก็คือกันเนาะ
เศร้า น้องใหม่เด็กน้องเขาก็ขายแพงคือกันซู
แพงซะบ่
อืม เสื้อ
20,000ก็ได้.